หากกล่าวถึงตำรวจตระเวนชายแดน ภาพการปฏิบัติหน้าที่ในท้องถิ่นห่างไกล และธุรกันดารจะปรากฏแจ่มชัดขึ้นในมโนภาพของทุกคนอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนนี้เป็นตำรวจหน่วยหนึ่งที่สังกัดภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน้าที่หลักของหน่วยตำรวจตระเวนชายแดน จะลาดตระเวน ตรวจตราความเรียบร้อย ตามแนวชายแดน พร้อมทั้งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตามกำลังความสามารถที่จะดำเนินการได้ การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดน ทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากไร้ ความเจ็บป่วย และสิ่งสำคัญคือ ขาดการศึกษา ด้วยความห่างไกลของพื้นที่ตั้ง ทำให้ผู้รับผิดชอบโดยตรงไม่สามารถดำเนินการได้ อีกทั้งในบางพื้นที่ยังเผชิญกับสถานการณ์ก่อการร้ายจากผู้ที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลอีกด้วย ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยตำรวจตระเวนชายแดนจึงได้จัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งแรกที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ด้วยความสนพระทัยของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขาและราษฎรที่อาศัยในพื้นที่ที่ห่างไกลจากการคมนาคม และทรงตระหนักถึงคุณประโยชน์ของการศึกษา พระองค์จึงได้พระราชทานทรัพย์ในการสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นหลายแห่ง ทั้งยังทรงเสด็จพระราชดำเนิน เปิดโรงเรียน และทอดพระเนตรการดำเนินกิจการด้วยพระองค์เองในทุกแห่ง พระเมตตาที่มีต่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ยังปรากฏสืบต่ออย่างไม่สิ้นสุด เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงทราบถึงปัญหาของเยาวชนในชนบทห่างไกล ที่ประสบปัญหา ทุพโภชนาการ ขาดแคลนอาหาร ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอนามัย และกระทบไปสู่การศึกษา เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โดยเริ่มต้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ก่อนจะขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นๆตามลำดับ จากจุดเริ่มต้นในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียน พระองค์ทรงทราบว่าเมื่อเด็กเหล่านี้จบการศึกษาจะไม่มีโอกาสเข้ารับการศึกษาต่อ ด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจของครอบครัว หากด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระองค์จึงพระราชทานทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่มีความสามารถในการศึกษาต่อตามกำลังและสติปัญญาของพวกเขา อันเป็นการสร้างคุณภาพชีวิต และเปิดโอกาสสู่ภายนอกให้แก่พวกเขา และนับจากวันนั้นที่ทรงมีพระราชดำริในโครงการต่างๆ เพื่อสนับสนุนกิจการของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พระองค์ทรงรับพระราชกรณียกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้อย่างเต็มพระราชหฤทัย ทั้งยังมีพระเมตตาต่อหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง อย่างความปลาบปลื้มใจให้แก่เหล่าตำรวจผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทอย่างหาที่สุดมิได้